ไปที่การหาแนวทางป้องกันการก่อเหตุในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองศูนย์ บูรณาการความร่วมมือ หารือแนวทางแก้ปัญหาเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ จากสถานการณ์การก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในห้วงนี้นะครับ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและขวัญกำลังใจของคนในพื้นที่ ประกอบกับใกล้เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สองศูนย์ โดยกองร้อยทหารพรานที่ สองศูนย์ศูนย์ห้า จึงได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหารือแนวทางป้องกันการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ผ่านการประชุมสภาประชาธิปไตย ตำบลปิตูมุดี อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี รวมทั้งการแก้ไขปัญหายาเสพติด และความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
ด้านกองร้อยทหารพรานที่ สองศูนย์ศูนย์หก สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นำกำลังพลชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจ เข้าพบพัฒนาสัมพันธ์ผู้นำศาสนา ครูและนักเรียนโรงเรียนตาดีกาในพื้นที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี เพื่อปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติ ภายใต้กิจกรรมรวมเลือดเนื้อเป็นชาติเชื้อไทยเพื่อป้องกันและป้องปรามการบ่มเพาะเยาวชน อย่าให้หลงผิดนะครับ และเข้าร่วมขบวนการของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยทางหน่วยได้ให้ความรู้เกี่ยวกับธงชาติไทย ประวัติความเป็นมาและความสำคัญ พร้อมทั้งมอบธงชาติไทยให้กับโรงเรียน และมอบขนมผงโรยเท้า โรชั่นทากันยุงให้กับนักเรียน เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกในห้วงฤดูฝน แทนความห่วงใยจากใจกำลังพลด้วยครับ